สัญญาณอะไรบ้างที่กำลังบอกว่าลูกพูดเก่ง พูดไว สังเกตได้ตั้งแต่ตอนนี้นะแม่ จะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ บ้านไหนใครๆก็อยากให้ลูกพูดเก่ง หากลูกของเราสื่อสารได้ดี จะช่วยเสริมไปยังทักษะด้านอื่นๆให้พัฒนามากขึ้นด้วย ซึ่งเด็กที่พูดเก่งมักจะประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ ทารกที่พูดเก่ง พูดได้ไว จะมีสัญญาณยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. ลูกชอบฟังนิทานช่วงเวลาก่อนนอนเป็นช่วงเวลาของการเล่านิทาน ถ้าหากลูกตื่นเต้นที่จะรอฟัง นั่นแปลว่าลูกชอบการฟังการเล่าเรื่องมากๆค่ะ การฟังเสียงอ่านจากคุณพ่อคุณแม่ จะทำให้ลูกจดจำคำศัพท์ ซึมซับวิธีการพูดและการออกเสียง เมื่อทารกเริ่มจำคำศัพท์ได้ ก็จะทำให้ทักษะการพูดเป็นไปได้ไวมากขึ้นค่ะ 2. ลูกชอบเล่นน้ำลาย เล่นน้ำลาย ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับทักษะการพูดล่ะ การเล่นน้ำลายจะเริ่มเห็นในช่วง 1-4 เดือนแรกค่ะ ลูกจะพยายามเป่าน้ำลายเป็นเสียงต่างๆ การเป่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพูด เพราะน้ำลายในปากจะช่วยฝึกให้ทารกควบคุมโทนเสียงต่างๆค่ะ ซึ่งเสริมทักษะการพูดในอนาคตนั่นเองค่ะ 3. ลูกหัวเราะเก่ง เล่นนิดๆหน่อยๆ ลูกก็หัวเราะกากง่ายๆ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีที่กำลังบอกว่าทารกมีทักษะการพูดที่ดีในอนาคตค่ะ เพราะการหัวเราะเป็นการตอบสนองสิ่งเร้าด้วยความไว มีผลให้ลูกเป็นเด็กที่คิดไว ทำไว และอาจเรียนรู้การพูดได้ไวอีกด้วยค่ะ 4. ลูกชอบออกเสียงช่วงที่ลูกชอบออกเสียงอ้อแอ ออกเสียงไม่เป็นคำ เสียงดังกังวาน นั่นเป็นการแสดงทักษะการพูดที่ดีของลูกค่ะ การที่ลูกพยายามออกเสียง เช่น มะ จะ ปะ เพราะลูกพยายามเลียนเสียงจากสิ่งรอบข้าง และพยายามสื่อสารกับพ่อแม่ นั่นเป็นสัญญาณว่าลูกพูดเก่งตอนโตแน่นอนค่ะ 5. ลูกจดจำอักษรได้ดี ของเล่นที่แฝงอักษรต่างๆไว้สำคัญมากต่อพัฒนาทักษะการพูดค่ะ หากลูกสามารถจดจำตัวอักษรนั้นได้ไว พร้อมกับออกเสียงได้อย่างถูกต้อง แสดงว่าลูกมีทักษะการจดจำและการพูดที่ดีมากค่ะ 6. ลูกออกเสียงตามเพลง สำหรับทารกที่ชอบฟังเพลงเป็นพิเศษ แม้เปิดอะไรก็มักจะหัวเราะชอบใจตลอด ยังรวมถึงบางครั้งพยายามออกเสียงตามเพลงด้วย หากลูกสามารถจดจำคำศัพท์จากในเพลงและออกเสียงตามโทนของเพลงได้ นั่นแปลว่าลูกทักษะการพูดที่เก่งมากค่ะ 7. ลูกพูดคนเดียว ทารกช่วงวัย 2-3 เดือน หากลูกเริ่มพูดคนเดียวเสียงอ้อแอ้ขนาดกำลังนอน นั่นเป็นสัญญาณว่าลูกจะมีทักษะการพูดที่เก่งค่ะ หรือแม้แต่การที่ลูกเล่นของเล่นและพูดกับของเล่นชิ้นนั้นๆ ก็เป็นการแสดงทักษะการพูดเช่นกันค่ะ ช่วง 3 ปีแรกของชีวิตทารก เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้และพัฒนาการที่ไวค่ะ ซึ่งในช่วงนี้หากลูกมีพัฒนาการพูดที่ดี คุณพ่อคุณแม่ควรเสริมทักษะของลูกให้ฝึกพูดไปเรื่อยๆ จนกว่าลูกจะสามารถสื่อสารได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ค่ะ พัฒนาการของลูกพ่อแม่มีบทบาทสำคัญที่สุด
อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย